Smart News วันนี้ค่ะยังอยู่ที่ธุรกิจ Bike xenger ค่ะ วันนี้เราจะไปติดตามแนวคิดการทำธุรกิจที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม รวมไปถึงการสร้างเอกลักษณ์ของธุรกิจให้เป็นที่จดจำได้ ว่าเขาใช้วิธีการอะไรบ้าง ติดตามในช่วงจากร้อยสู่ล้านค่ะ
จะส่งด้วยจักรยานบริการเพื่อสังคมสโลแกนหลักของ Bike xenger ที่ใช้ยึดถือทำธุรกิจมากว่า 4 ปีแล้ว ด้วยข้อดีของยานพาหนะที่ใช้ขนส่งอย่างจักรยาน ไม่มีต้นทุนด้านพลังงานเชื้อเพลิง รวมถึงนักปั่นที่ทำงานกับ Bike xenger ต้องมีร่างกายที่พร้อมด้วยการปั่นระยะทางรวมต่อวันกว่า 100 กิโลเมตร ดังนั้นร่างกายจึงแข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ถือว่าผู้ทำธุรกิจได้ทั้งงานและสุขภาพ ส่วนในฝั่งของลูกค้าก็ได้ความรวดเร็วของงานในราคาประหยัด
ข้อดีของมันคือ มันคล่องตัวเป็นเลิศ มันเสมือนคนที่เดินอยู่บนถนนให้มีความเร็ว ในการทำงานได้ พอสมควร ความเร็วเฉลี่ยของมันอยู่ที่ประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเป็นความเร็วที่สามารถจะทำงานในเมืองได้ดีนะฮะตั้งแต่กรุงเทพชั้นในยันชั้นกลาง แต่ชั้นนอกอาจจะ ไปได้ไม่เร็วพอ เพราะว่าระยะห่างของกรุงเทพเนี่ย ไปสู่ชั้นนอกประมาณ 40 โล ก็ 2 ชั่วโมง อาจจะช้าไปหน่อย เราก็จะเน้นเขต เศรษฐกิจ เขตธุรกิจ
ทั้งนี้คุณมนตรีเผยธุรกิจ Bike xenger ไม่ได้มีจุดเด่นแค่การใช้จักรยานเป็นยานพาหนะขนส่งเท่านั้น แต่ยังมีเรื่องของการบริหารจัดการและการทำการตลาด โดยคุณมนตรีพยายามหาช่องทางการทำงานใหม่ๆ ไปตามกระแสความนิยมของโลกยุคปัจจุบัน
ในเรื่องของการทำงานนะครับ ผมจะยึดถือสิ่งที่มัน จะเกิดขึ้นในปัจจุบันและอนาคตนะฮะสิ่งที่เป็นจากปัจจุบันก็คือเทรนด์ปัจจุบันที่เกิดขึ้น ที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นเทรนด์เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแล้วก็อาหาร เทคโนโลยี จริงๆมันมีหลายตัวด้วยนะฮะเราก็ทำไปตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นพร้อมกับเราที่กำเนิดขึ้นมา
อย่างเช่นเทรนด์ของการรักสุขภาพ Bike xenger มีการทำธุรกิจร่วมกับร้านจัดส่งอาหารคลีน นอกจากการรับส่งสินค้าที่จะทำงานร่วมกันในระยะยาว ยังมีการติดโลโก้ของร้านนั้นๆ ร่วมกับแบรนด์ของ Bike xenger เพราะคุณมนตรีมองว่าการประชาสัมพันธ์เป็นหนึ่งหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจ ควบคู่กับอีกหนึ่งความหวังที่ต้องการรณรงค์ให้คนหันมาสนใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้น
คือการเปลี่ยนแปลงของคนที่จะมาเริ่มใช้ งานเกี่ยวกับ ทางด้านสิ่งแวดล้อมหรือว่า คุณจะทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเพื่อสังคมหรือว่าให้มันควบคู่กับเป็นเรื่องของธุรกิจเนี่ยให้มันยั่งยืนเนี่ย คนคิดตัวนี้มันต้องใช้เวลานิดนึง ต้องเปลี่ยนใจเขาด้วยนะฮะ เปลี่ยนใจเขาให้หันกลับมา ดูแลสังคมด้วยดูแลสิ่ง แวดล้อม
ซึ่งแม้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่หากไม่มีใครเริ่มทำหนึ่งคำถามที่จะดังขึ้นในใจ นั่นคือทำไมถึงไม่เริ่มที่เรา Bike xenger จึงเป็นหนึ่งธุรกิจที่กล้าลุกขึ้นมาเปลี่ยนความคิด พร้อมยืนหยัดเป็นแบบอย่างอีกหนึ่งแนวทางการรักโลก ด้วยการสร้างรายได้พร้อมการลดใช้พลังงาน หัตถพลคงทวีถ่ายภาพ วรุณวันวราสิน True4U รายงาน